สวัสดีค่ะ วันนี้อิมปวีณาเพจกินและเที่ยวนะคะ จะพามาเที่ยวสวนมะระหวานนะคะ ใครที่สนใจอยากซื้อจากสวนสดๆเลยก็ติดต่อมาเพจกินและเที่ยวได้นะคะ ส่งข้อความ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ เที่ยวสวน มะระหวานนะคะ เดี๋ยวจะพาดูสวนนะคะ เป็นของเป็นของอานะคะสวนนี้
ดูไก่เยอะมาก
ปล่อยไก่อินทรีย์ด้วยนะคะ ไก่กินหอยนะคะ แล้วก็หา ไก่หา อาหารกินนะคะ มะระหวานนะคะ เก็บมะระหวานไปกินนะคะ นี่นะคะ ก็เก็บได้แล้วนะคะ ลูกประมาณเท่านี้นะคะ ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ช่วงนี้จะส่งโลละสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะใส่ น้ำยานะคะ ดัก แมลงนะคะ ใช้ขวดที่เราดื่มน้ำหมดแล้วนะคะ มา ใช้สอยให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือมา มาตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาที่สำลีนะคะ กันแมลงมา มากัด หรือว่ามา ต่อย มะระหวานของเรานะคะ
วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนมะระหวานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ